บอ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 ลองเร็วเร็ว
สวัสดีครับกับเกม Mini World แล้วตรงนี้คือจะมาเล่น กับเกมกัน ฮัลโหลสวัสดีครับกับเกม Mini World แล้วหนึ่งตรงนี้คือจะมาเล่น Mini World เอาชีวิตรอด เอานี้ขอเอาอันนี้ก่อน ตังนะ โอเคเอาเตียง เอานี่ อันนี้ โต๊ะดิ โอเค นี่ โห อันนี้ มาหนึ่ง ไม่รอช้าเลย เราไปกันเลยดีกว่านะ ไปเป็นจิตเตอร์แล้วกันนิดหนึ่ง เห็นไหมไม่ชิน อันนี้ เย้กลับมาเหมือนเดิมแล้ว เอาชีวิตรอดหนึ่ง โอเค ไป โอเค นี่โอ้ย ขึ้นเรือทำไมโอเค ได้เรือไม้ มาอันนี้ ส่วนเราจะไปกันเลยดีกว่า โอเค เราจะไปกันเลย ไปได้ไหมไปเลย ก็คือ นี่คือเรายัง เราจะไปในนี้ กันต่อ เอาแล้วนะ ที่ก็มาในอนาคตอย่างแน่นอน นะหนึ่งเอ้า แนะนำดาวหลวงไม่มี ทาง ไป10 9 8 7 6 5 4 3 2 1เย้ไปเร็ว โอ้ ดึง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  โอ้ เราได้เพลงอะไร เราได้การเผาไหม้ นั่นหมด แข็งแรง เงินจะหมดไป20 บวก โอ้ พอเธอจะหายไปเลยอ่ะ เพราะโลกนี้มันร้อนเลยจ้ะ โอ้ อะไรอ่ะ โอ้ลองขุดดิ คืออะไร เหมือน Nether เลย อีเตอร์นั้น อ่ะฮะ เฮ้ยมีอะไร โอ้เพลง โห เพลงดิ เป็นโนมันอะก็มาเลย นี่อะไรอ่ะ ไม่เคยเห็นเลย อย่าลุ้นนะลูก โอเคเราไปข้างล่างกันเถอะ ข้างล่างมีอะไรบ้าง โอ้ มันเร็วมากเลยเนี่ยขุดอีเตอร์เนี่ย โอ้โห โอ้โหได้ลงห้างอีก โอเคลงห้างไม่ได้แล้ว แต่ลงแบบเทพๆเหรอ ถ้าลงแบบเทพๆก็ เอาตัดน้ำเลยที่ว่าไม่ได้ละ ต้องหาทางอะไรอื่น เฮ้ย ปีน ต้องหาทางอะไรอื่นเนี่ย โอ เค นี่ จึ๊บ อันนี้อะไร อ๋อไปทางนี้ เย้ย โอเค จุบ เร็วเกิน อ่ะได้ยัง อ๋อ ต่ำลงก็ได้ เฮ้ยได้แล้ว ต่ำลงไม่ต้องแตะแล้ว ลงแล้ว นี่ไง อันนี้เราเข้าสู่อะไรต้องเล็กแล้ว โอเค เอ้า สวัสดีครับ มาทำอะไรที่นี่กัน เสียง นี่อะไรอ่ะมันเป็นแร่อันใหม่เนี่ย คือแร่ลิสโตนไง ก็คือแร่พลังงาน เนี่ยมันคือแร่พลังงาน อยาก สู้เหรออยากสู้เหรอ เอาที่ขุดอีเตอร์ไทเทเนียมมาเจาะ โห หัวแตกหัวโนแล้วมั้ง ไม่หัวแตกหรอกหัวโนมากกว่า แต่เนี่ยหัวโนมากกว่าเนี่ย หัวโนเข้าไปเก็บเยอะๆดีกว่านะ เอา ตั้งสตาร์ตอนไฟ นี่อะไร อ๋อ อ๋อ ก็คืออันนี้ โอเค ขอถ่ายรูปเป็น โลกนี้มันล้าน นี่แหละ ขยับมันนึง โอเค อันนี้ปิดไว้ค่ะเพราะเราไม่ดูโฆษณา โอเค เนี่ย เฮ้ย น่าสนใจคนเนี้ย เจ๋แรกเนี่ย ร้านนี้ เนี่ยนะ ไม่เคยเห็นร้านนี้เลย เฮ้ย ไอ โอ้โห ร้อนในร้อนเลย ได้ร้อนในนะ อย่าเพิ่ง วันนึง เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยอย่าพึ่ง อย่าพึ่งดิลูก โอ้โห ยังตามมาอีก ก็อย่าพึ่งไงลูก เฮ้ยอะไรเลย น้ำมัน โอเค อะไรอ่ะ น่ารักจัง ก็น่ารักอยู่ คืออะไรอ่ะ ขอข้ามนี้ <laughs> เอา จริง เฮ้ย เฮ้ยมันขุดได้ด้วย ไม่ขุดอ่ะ นี่ เอ้ยร้อน โอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้ ทีหลังอย่าไปสะเก็ดนะ อย่างนั้นเลย มันหนึ่งแล้วน่ะ เก็บตาย ตรงนี้หนมากเลย อะไรเนี่ย อย่าไปแค่ฆ่านะ เดินไปเฉย เดี๋ยวฆ่าเดี๋ยวอาจฆ่าต้องจะไปเฉย ก็คืออะไร ก็คืออันนี้ไง แบบป้องกันได้ โอเค โอ้โหเฮ้ยได้ทอง อย่าหลอกนะ โอ้โหนี่ไงมันต้องมีอย่างนี้แหละ อยากลงไปอีกอะ อยากลงไปอีกอะขอไปดึง อยากลงไปอีก จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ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  จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เราเต็มแยะ ก็จำเป็นก็จริงเลยนะ ถ้าเราคงเต็มอีกแก้ว โอ้ พี่นี่ปลากลัวไงเนี่ย พัสซิลเลย พัสซิลชัด ได้ยัง ได้ยัง เสียว โอเค สิงเงียบไปแล้ว โอ้ จะไม่ถึงอีกแล้วเนี่ย ถึงนาทีเถอะ นะขอร้อง ขึ้นไม่ใช่ขุด ถ้าขึ้นก็ขึ้นไป โอ้โห เฮ้ย อะไรกันเนี่ย จะลงไปอ่ะ พี่ทีเดียว โอ้ไม่ได้ก็เจ็บ อ่ะต่อไป ต่อบล็อก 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 เป็นทางที่น่ากลัวมากเลย อันนี้ก็ ใครจะลงก็ดับประจำได้ไหมอ่ะ อ้าวไม่ต้องก็ได้นี่แค่เลยปากกว่า โอเค เนี่ยทองทองทอง ทอง จะทองแล้วในถ้ำไม่มีทองหรอก มีแต่โลกนรก ที่มีทอง เฟลมัส โอ้ ขยันมาจังนะลูกเอ๋ย แล้วของตีมใหญ่ อายา ทิ้งอยู่ไหนดี ใบบงใบไม้ เอ๊ะใบไม้เราแปะได้ไหม มันแปะไม่ได้หรอก โอ้ ขนาดลูกเราก็ยังแปะได้ กระทบ ไม่มีอะไร ถูก ถูก โลกนี้แปะได้ โดยที่ไม่รู้ โอเค อุ้ยเจอทองจังเลยอะ ทองอยู่ไหนอะ เก็บ มันคือแร่อะไรไม่รู้ เฮ้ยทอง ทองหายไปไหนอะ นี่เราจะไปคุยกับบ้านยังไงเนี่ย พี่เอา พี่ซู ทอง ทองคำ ทองคำอยู่ไหนอะ เว้ย อย่าเพิ่ง นี่ก่อนนี่ก่อน นี่เธอจะ โอ้ย ตามมาทำไมฮะลูก โอ้โห อันนี้อีก อันนี้ไม่ดี อะจริงไม่โดนอ่ะไม่โดน หัวร้อนเลยอ่ะ หัวเป็นไฟ ไปกันก่อน โอ้โหควัน ข้างในมีอะไรหรือเปล่าครับ โอ้ นึกว่าอะไรหรอก โอเค คนนี้ โอ้ เย่ เอา เฮ้ย โอ้ เฮ้ย โอ้ย โอเค ทิ้งใบไม้กัน ไม่รู้จะทิ้งไว้ตรงไหนเนี่ย วินจีล่ะ นี่เราจะพูดเราจะพืชอะ มันซื้อไม่ค่อยมีประโยชน์อะไร แต่มีประโยชน์อย่างเดียว จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ ขุดขุดขุด ขุดขุดเฮ้ ขุดไป เย่เย่ เฮ้ยทำไมตามหาเนี่ยมันง่ายจัง เป็นความรู้ความใหม่ นี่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  ของจะหน่อยจริงเปล่า เฮ้ยอะไร อ๋อเราสนใจมัน โอ้โห เหรอเก่งจริงจริงนะลูก อ่ะกลับไปเดิมเนี่ย วนไปวนมา ขอ โหเพลง เอ้ย เพลงเพราะมากเลยอะ เป็นโนปะเนี่ย คนร้องเป็นโนปะเนี่ย คนร้องเพลงเป็นโนปะเนี่ย โหร้อนแล้ว ลูกร้อนมาก กินอาหารก่อน นี่ฉันต้องเรียนปลากวดใช่ไหมเนี่ย อ่ะต่อบล็อก โอ้โห อันนี้ไม่มีอะไร โอเค อืดทิ้ง ห้องไหนอะ เนี่ยต่ำเท่าไหร่เนี่ย64โอเค ลองลงไปเรื่อยๆ เสียงนี่เหมือนคนร้องเป็นโนเลย ฝนตก ไปถึงในเกมนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรเราขุดมาเมื่อวานเนี่ย นี่ ห้อง มันเป็นแบบที่ใหญ่มากไม่ใช่มันเป็นอะไรที่ใหญ่มาก มันใหญ่มากเลยอ่ะ เฮ้ย โอ้ โหขึ้นไป ขึ้นอะไรไม่รู้ ขึ้นไปถึงไหนแล้ว โอเค เดี๋ยวตัวกลับบ้านกัน ว่า เสียงอะไรเนี่ย อ๋อ เอาเหรอ ถังน้ำได้ไหม ไม่ได้นี่ก็แบบ โอ้โห ใช้แบบวับได้ปะเนี่ย ของมันเต็ม ใช้แบบวับได้เปล่านะ เนี่ยลองเลย โอเค ในโลกปกติแค่นั้น โอเค เราก็ได้ อันนี้มา ได้นี้ ก็ได้5อัน โอ้ เคยไม่ได้ไทเทเนียมเฉยเลยอ่ะ อ๋อ ไม่ใช่ ทอง โอ้ย จะบ้าตาย โอเคเอาไปหนึ่ง โอเค แล้วก็เราได้อันนี้มา ค่ะพ่อค้า ก็ เอาไปขายพ่อค้าใช่ไหม ขายด้วย ขาย ด้วย โอเค แล้วนี้มีประโยชน์อะไรบ้าง ขอดูหน่อยดิ มีประโยชน์อะไรบ้าง อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เจ้าหญิง เราจะเป็นตุ๊ดเหรอ <laughs> นี่ไม่ เราเป็นทหาร โอเค <laughs> พอเถอะ ใส่แบบนี้เถอะ มันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเท่าไหร่ นิดนึง มันสามารถทำอะไรได้บ้าง เฮ้ย อันนี้น่าสนใจ อ๋อ ไว้ตกแต่งจ้ะ ไว้ตกแต่ง นึกว่าอะไร โหได้10อันเลยเหรอ โอเค เราได้แร่ทองแดง5อัน เป็นที่เรียบร้อย เครื่องมือ เครื่องจราจร เครื่องจราจร มันต้องมีอยู่ในเครื่องจราจร เนี่ย ใช้แร่อันนี้ แล้วก็ใช้ชีวิต แล้วก็ใช้แร่สอง แล้วก็ใช้แร่ทองแดง2อัน โอเค อ่ะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ค่ะ บ๊ายบาย บาย